สวัสดีครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอบ้านลาดนะครับ อยู่ที่แถวหลังบ้านของหมอปลานะครับ ตอนนี้ผมกับน้องปอนนะครับ เราแอบมาส่องอะไรกันครับ เฮ้ยคุณจะส่องอะไรเนี่ยหันหน้าหันตาอะไรเนี่ย
มันจะล่อเราอยู่แล้วเนี่ย
วอกวอกแวกแวกวอกวอกแวกแวก
มันจะล่อเราอยู่แล้วเนี่ย
คุณดูอะไรฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะคุณมองอะไร คุณบอกผมดิคุณมองอะไร นี่ คุณเล่นของใหญ่เลยนะครับ
ของหลวงของหลวง
ของอะไรนะ
ของหลวง ผึ้งหลวง
คือไม่ใช่ผึ้งของชาวบ้านใช่ไหมอุ้ย คือทุกคนครับตอนนี้เราอยู่นะครับหลังบ้านของ หมอปลานะครับ ซึ่ง เราเนี่ยจะมีแขกรับเชิญของเรานะครับ คือจะมีการถ่ายทำนะครับคอนเทนต์กันนะครับ ซึ่งตอนนี้ผึ้งก็ค่อนข้างที่จะเยอะมาก เดี๋ยวต้องมาติดตามชมนะครับว่าใครจะเป็นผู้กล้านะครับ ที่จะ มาพิสูจน์นะครับว่าความหวานของน้ำผึ้ง นะฮะเป็นอย่างไร ซึ่งตอนนี้น้องปอนก็บอกว่า <laughs> เฮ้ยบินแล้วบินแล้วบินแล้ว เฮ้ยคุณกลัวปะเนี่ย
ตายนะ
ฮะ
อันนี้ตายจริงนะ
ผึ้งตายหรือเราตาย
เราดิ
<laughs> คุณกลัวขนาดนั้นเลยเหรอปอน
กลัว
ครั้งก่อนที่เราไปหาผึ้งที่
ไม่เจอนะไม่เจอนะ
ไหนนะในเขาใช่ไหม
หนองยาป้อง
เขาหนองยาป้องแต่เจอไหมครับ
ไม่เจอระแวง
เฮ้ยคุณอย่าหลอนดิคุณอย่าหลอนดิ ตอนนี้ เจ้าของก็ถามนะครับว่ามาเล่นอะไรปอนหรือมาเล่นอะไรกัน เจ้าของบอกว่า ทำอะไรปอน เจ้าของถามทำอะไรปอนตอบไปดิ
เจ้าของไหนอะ ฮะ มาดูผึ้ง ไม่แย่ไม่แย่พรุ่งนี้ตีแล้ว ครับ
นี่นะครับผมก็
ใช่ครับ
สถานที่นะครับก็ค่อนข้างที่จะ
เอามาดูไว้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ตีแล้ว
ดู วิธีในการวิ่งนะครับเส้นทางในการ วิ่งรันเวย์นะครับ ทางออกได้แค่2ทางนะครับ ก็คือทางเข้ามาบริเวณ
อ๋อมาดูเฉยๆครับ
หน้าบ้าน ทางออก บริเวณหลังบ้านนะครับซึ่ง ทางนี้ถ้าวิ่งก็คงจะวิ่งออกถนนใหญ่นะครับผม
ครับ ยายบอกว่าอย่ามาเล่นฟัวมัวซัวนะยายวิ่งไม่ทันนะ
แล้วถ้าเกิดว่า จะต้องวิ่งกันจริงๆนะ มันก็คงมีออกไอ้ตรงนี้นะแล้วก็
บ่อน้ำข้างหน้า
ด้านหน้านะครับผมซึ่ง
คลองลงคลอง
ก็ ไม่รู้ว่าจะมีผู้กล้าหลายคน กี่คนนะครับ ที่จะต้องโดนต่อยไป
ผู้ประสบภัยกี่คนที่ต้องโดนต่อย
คือผมบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าโดน ผึ้ง
สามตัวเนี่ยเขาว่าผีสั่นเป็นผีเข้าเลยนะ
สั่นเลยเอาเราทดสอบสั่นนี่
ไม่เคยไม่เอา
เออ
มันเป็นล้างมัน
พี่ ก็ไม่ไหวแล้ว
พี่ก็กลัวเหมือนกันนะพี่ก็แก่แล้ว
โอเคครับผม เดี๋ยวบรรยากาศเต็มๆจะเป็นยังไงนะครับ ผมฝากติดตามผ่านช่อง นะครับ หมอปลาช่วยด้วยนะครับผม นะฮะ นะวันนี้ผมสองคนต้องไปกันแล้วครับผมไปแล้วครับผม
เฮ้ยมันไปเหอะมัน
<laughs> แล้วเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
เอาวิ่งจริงนะ